สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนแหมวันนี้ เพิ่งผ่านพ้นภารกิจเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไป ทั้งผู้จัดทั้งผู้เล่นอะไรก็หลายๆอย่างนะครับเพิ่งว่างมานะวันนี้ ก็มาว่ากันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคู่ที่แบบว่า บิ๊กแมตช์อีกบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้แล้วกันก็คือลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับ realmadrid ครับลิเวอร์พูลเนี่ยแมตช์ล่าสุดโอ้โหแบบ เหลือเชื่อจัดนะ คือซาร่าเนี่ยแบกทีมแบบโคตรพ่อโคตรแม่แบกอะ เก่งแบบเก่งเก่งจัดอะโอ้พลิกกลับมา แซงนำเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สามประตูต่อสองถือว่าแบบ โหตึงจริงตึงจริงโดยเฉพาะซาร่านะส่วน realmadrid เนี่ยก็บุกไปเอาชนะเลกาเนสมานะครับสามประตูต่อศูนย์นะฟอร์มก็ หลังจากที่แพ้เอซีมิลานไปเนี่ยก็กลับมาโดดเด่นในบอลลีกอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าแมตช์นี้ กลับไปยูฟ่าเจอทีมตึงอีกฟอร์มจะ drop หรือเปล่านะในยูฟ่าเนี่ยลิเวอร์พูลเตะไปสี่นัดแล้วครับชนะสี่นัดรวดได้สิบเสียหนึ่งถือว่าแบบ โคตรโคตรตึงอะฟอร์มดีจัดอะแล้วในลีกอะใน premierleague ก็อยู่อันดับหนึ่งของตารางด้วย ถือว่าแบบฟอร์มดีมากสล็อตนี่ทำทีมดีมาก realmadrid เนี่ยเตะไปสี่นัดชนะสองแพ้สอง ฟอร์มนี่โอ้โหแบบ เหมือนกับไม่ไม่ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่มั้งน่าจะไปเน้นที่ลีกมากกว่าแล้วก็อาจจะเน้นถ้วยยูฟ่าแค่พอตัวรอดแล้วก็ค่อยไปเอาจริงในรอบต่อไปอะไรอย่างนี้คิดว่าเดาว่าจะอย่างนั้นนะ ในฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอลิซอง ดิโก้โชต้า แล้วก็เฟเดริโกเคซ่าแล้วก็ซิมิการ์ดนะครับตัวเจ็บมีไม่เยอะแล้วก็เป็นตัวหลักแค่คนเดียว ส่วนฝั่ง realmadrid เนี่ยตัวเจ็บจะมีชาเมนี่กาบาฮาวมิลิเตาโรดิโก้วินนี่จูเนียร์แล้วก็ดาวิดอาราบ้า โอ้ realmadrid นี่เสียหายหนักนะการไม่มีวินนี่จูเนียร์ในทีมเนี่ยเพราะว่า เป็นตัวแบกแบบแบกทีมจัดตัวเนี้ย แล้วก็คาดว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมโกเนี่ยจะเป็นเคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวาวันนี้อาจจะ ใช้คอนเนอร์แบดลี่ผู้เซนเตอร์เป็นโคนาเต้กับฟานไดแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันคู่กลางรับเนี่ยเป็นแม็กลิสเตอร์ยืนคู่กับกาเวนเบิร์ดนะแล้วก็ปีกขวาเดอะแบกโมเมดซาร่า ตัว playmaker เป็นโซบอสไลแล้วก็ปีกซ้ายเป็นหลุยส์ดีแอสหน้าเป้าเป็นโคดี้กักโปฝั่งของ realmadrid ก็จะมาในแผน สี่ สี่ สอง เป็นแผนที่อาจจะงงๆสับสนกับนักบอลแล้วก็แฟนบอลเยอะพอสมควรนะ แต่เขาก็ใช้บ่อยนะแต่ว่าตัวนักเตะอาจจะสลับไปสลับมามั่วๆหน่อย โกเนี่ยเป็น กูตัวนะครับแบ็คขวาเป็นบาเบเด้คู่เซนเตอร์เป็นลาอูนาเซนซิโอยืนคู่กับอันโตนิโอลิเกอร์นะครับแบ็คซ้ายเป็นเฟอร์ลองแมนดี้ ปีกขวาเป็นอาดากูแล กลางสองคนจะเป็นคามาวิงก้ายืนคู่กับโมดิกแล้วก็ปีกซ้ายเนี่ย จูดเบลลิงแฮม คู่หน้าเนี่ยจะเป็นบราฮิมดีแอสยืนคู่กับปั๊ปเป้ ประธานเป้วันนี้จะช่วยทีมได้ไหมนะครับแมตช์ที่ผ่านๆมาเนี่ยใช้โอกาสเปลืองมาก ถ้าว่ากันที่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยทุกถ้วยเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่าเรอัลมาดริดค่อนข้างเยอะนะ แล้วเรอัลมาดริดเนี่ยเหมือนกับช่วงหลังๆมาเนี่ย วิธีการเล่นแบบแผนอะไรก็ ไม่ค่อยมี pattern สักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ความสามารถของนักเตะเป็นรายบุคคลซะมากกว่าแบบวินนี่ แบบโรดิโก้อะไรเงี้ยเป็นตัวแบกทีมอ่ะ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาไม่มีใครแบบโดดเด่นเกินกว่าใครนะนอกจากซาร่านะซาร่านี่คือเป็นระดับ world class ไปแล้วเขาเขาเก่งกว่าคนอื่นแล้ว ลิเวอร์พูลจะเป็นบอลแบบเน้น pattern อ่ะ วิธีการชัดเจนแล้วก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ปรับเปลี่ยนตามคู่ต่อสู้ที่เจออยู่ตลอดเวลามันทำให้การที่จะสู้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ยากนะเพราะว่าวิธีการของลิเวอร์พูลเนี่ยมันแบบปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแบบในในของเรื่องของรายละเอียดอะอยู่ทุกแมตช์ทุกแมตช์อยู่แล้วถ้าให้เดาอ่ะคู่เนี่ยผมว่าเรอัลมาดริดอ่ะเขาต้องมาเล่นในแบบวิธีที่ตัวเองถนัดก็คือตั้งรับรอโต้แต่ปัญหาก็คือการที่มันไม่มีวินนี่จูเนียร์เนี่ยมันจะทำให้การโต้เนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงมันก็จะเหลือแค่ ประธานเป้คนเดียวที่จะเป็นคนคอยเล่นเกมโต้เนี่ยแล้วก็ทางด้านขวาอย่างอาดากูแลเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่อันตรายคนหนึ่งเหมือนกันส่วนเบลลิงแฮมเนี่ยเขาไม่ใช่ตัวมีความเร็วแล้ว มันก็น่าจะมีสองคนแหละก็คือประธานเป้กับอาดากูแลที่จะเป็นตัว key man ในการเน้นโต้กลับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาน่าจะเน้นขึงแล้วก็โจมตีด้านข้างด้านกลางอะไรสลับไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าวิธีการเขาอ่ะมันหลากหลายเออวิธีการมันหลากหลายกว่าเรอัลมาดริดอ่ะเพราะฉะนั้นวันเนี้ย ความได้เปรียบแบบมันก็คือลิเวอร์พูลแน่ๆแล้วเล่นในบ้านตัวเองด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอด้วยแล้วก็วิธีการที่มันแบบ ดูมีรายละเอียดมากกว่าด้วยเพราะนั้นผมเดาว่าวันเนี้ยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านกดเรอัลมาดริดไปแบบเบาๆนุ่มๆ สองศูนย์